ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภาครับผม ผลงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ เป็นแรมโบ้นะครับ ดูครับเป็นเหล็กแหนบ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เป็นมีดใช้งานทั่วไปครับผม ความยาวอยู่ที่ 13 นิ้วนะครับ เล่มนี้ความกว้างตรงหัวอยู่ที่ 2.8 ครับผม ดูครับ สันที่ 7 มิลนะครับ 7 มิลแบบไล่ปลาย ดูด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับความยาวของด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วครับผม มาดูครับ ทดสอบความคมให้ดูนะครับ ดูนะครับ เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ราคาอยู่ที่ 950 ครับผม พร้อมส่งครับ ปลอกท่อ PVC เป็นตัวแถมให้นะครับ ครับผม สนใจเบอร์นี้เลยนะครับ โทรก็ได้ทักไลน์ก็ได้ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ